อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายๆพื้นที่ก็ยังคงประสบปัญหาอบจ.พิษณุโลกของเราเองก็มีการดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งของอบจ.พิษณุโลกของเราก็ได้มีการจัดตั้งขึ้น โดยวัตถุประสงค์ค่ะต้องการที่จะเป็นศูนย์ที่คอยให้ความช่วยเหลือและก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์แล้งที่ในทุกๆปีจะเกิดขึ้นตั้งแต่ห้วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องมาจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกๆปีเลยค่ะ
ค่ะเราก็มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะคะปฏิบัติงานประจำศูนย์และก็จัดเตรียมเครื่องจักรกลอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะคะไว้รองรับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำนะคะ เครื่องสูบน้ำระยะไกลนะคะที่สามารถสูบน้ำจากแหล่งน้ำแห่งหนึ่งเข้าสู่พื้นที่การเกษตรหรือผันน้ำเข้าไปยังคลองส่งน้ำต่างๆและนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ค่ะ
ค่ะในทุกๆครั้งที่ดำเนินการนะคะอย่างเช่นภารกิจของการนำรถบรรทุกน้ำขนาด 12,000 ลิตรต่อคันออกบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามบ้านเรือนซึ่งบ้านเรือนที่ขอร้องมาขอรับการสนับสนุนมาส่วนมากจะเป็นพื้นที่ห่างไกลขาดแคลนเรื่องของทรัพยากรน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแม้แต่บ่อบาดาลก็ไม่มีบางพื้นที่หรือว่า ศูนย์ที่เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาหมู่บ้านก็ไม่มีวัตถุดิบในการที่จะนำมาผลิตเป็นน้ำประปาแจกจ่ายไปให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้อย่างเพียงพอตรงนี้ค่ะเขาก็ร้องขอการสนับสนุนมาที่อบจ.พิษณุโลกของเราจึงได้นำเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์และก็อุปกรณ์เครื่องจักรกลของเรานี่แหละค่ะออกไปสนับสนุนแล้วก็เร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะที่ไปกันเป็นประจำนะคะก็จะเป็นรถบรรทุกน้ำนะคะบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนถึงบ้านเรือนนะคะอย่างที่พี่แอนบอกบางที่เนี่ยไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สามารถมาผลิตเป็นน้ำประปาได้ไม่สามารถขุดเจาะบ่อบาดาลได้ก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ปกตินะคะก็ให้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้มีน้ำอุปโภคบริโภคนั่นเองนะคะสำหรับพื้นที่อื่นๆนะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งและต้องการขอรับความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
055-987-718-20 ต่อ 416 417 หรือ 418 ในวันและเวลาราชการค่ะ
ค่ะปัญหาภัยแล้งนะคะต้องได้รับการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากตอนนี้อุณหภูมินะคะที่เราอยู่กันนะคะปัจจุบันสูงถึง40องศาหลายๆพื้นที่ถ้าไม่มีน้ำใช้น้ำกินนะคะลำบากมากแน่นอนค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของสุขภาพตรงนี้อบจ.พิษณุโลกของเราถ้าท่านใดที่ได้ติดตามข่าวเราได้รับการถ่ายโอนภารกิจในการที่จะดูแลสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มายังอบจ.พิษณุโลก โดยในปีงบประมาณ 2566 นี้นะคะ เราได้รับถ่ายโอนมาทั้งสิ้น 37 แห่งมาอยู่ในความดูแลของเราค่ะ
ค่ะและในปีงบประมาณ 2567 นะคะก็จะมีการถ่ายโอนมาเพิ่มอีกนะคะดังนั้นก็จะมีการขับเคลื่อนกระบวนการในการปฏิบัติงานดังกล่าวนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมลดรอยต่อในการปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็จึงมีการจัดการประชุมซักซ้อมความเข้าใจและแนวทางการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกและเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนาถก็ได้ร่วมการประชุมซักซ้อมความเข้าใจและแนวทางการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจดังกล่าวด้วยค่ะ
ค่ะบางท่านที่ติดตามรายการของเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมประชุมกันบ่อยเนื่องจากเป็นภารกิจที่ค่อนข้างใหม่เลยสำหรับอบจ.พิษณุโลกและเจ้าหน้าที่นะคะที่ถ่ายโอนมาพร้อมกับรพสต.จะต้องมีการเข้ามาประชุมแล้วก็พูดคุยกันและหลายแห่งอยู่ห่างไกลจากพื้นที่อบจ.นะหลายกิโลเมตรค่ะเพราะฉะนั้นในการเข้ามาประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจกันในแต่ละครั้งนะมาเป็นการอัปเดตไม่ว่าจะเรื่องของการปฏิบัติงานงบประมาณหรือว่าโครงสร้างต่างๆตรงนี้อบจ.พิษณุโลกของเราดูแลหมดนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็จะต้องมาซักซ้อมทำความเข้าใจในแนวทางการบริหารงานของผู้บริหารให้ไปเป็นทิศทางเดียวกันด้วยมาอัปเดตข้อมูลหรือว่านวัตกรรมแนวทางใหม่ๆที่จะนำไปใช้ให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตนเองค่ะ
ค่ะและสำหรับพี่น้องประชาชนที่สงสัยสอบถามกันเข้ามาว่ามีการถ่ายโอนภารกิจแบบนี้แล้วประชาชนยังสามารถไปใช้บริการรพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะยังไปใช้บริการได้เหมือนเดิมนะคะแต่ละสถานที่ยังให้บริการยังมีภารกิจเหมือนเดิมนะคะก็คือบริการด้านสุขภาพอนามัยบริการ
ค่ะ
สุขภาพปฐมภูมินะคะในพื้นที่ของตนเองนะคะในส่วนของอบจ.พิษณุโลกเนี่ยก็จะมีนโยบายในการที่จะพัฒนารพสต.เนี่ยให้เป็น smart รพสต.โดยการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยนะคะลดระยะเวลานะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็เป็นการพัฒนานะคะโดยมุ่งหวังว่าประชาชนจะเข้าถึงสิทธิแล้วก็บริการเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งโครงการค่ะ ก่อนจะหยุดยาวไปนะคะ ก่อนเทศกาลสงกรานต์อบจ.พิษณุโลกของเราโดยกองสวัสดิการสังคม จัดโครงการพิษณุโลกพร้อมก้าวสู่สังคมสูงวัยอย่างมั่นใจแบบยั่งยืนค่ะ โครงการนี้นะคะเรานำผู้สูงอายุจากทั้ง 9 อำเภอมารวมกัน
ค่ะ
เพื่อมารับรู้ถึงสิทธิข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุเองนะคะ
อืม
โดยผู้ที่มาส่วนมากจะเป็นแกนนำที่สามารถนำความรู้เหล่านี้ลงไปถ่ายทอด
อ่า ค่ะ
ให้กับผู้สูงอายุและก็เครือข่ายของตนเองในแต่ละอำเภอได้รู้เรื่องเหล่านี้นะคะ ได้มีการจัดกันขึ้นที่ห้องประชุมนครสลวงสองแควอาคารบึงราชนกอำเภอวังทองค่ะ
ค่ะวันนั้นนะคะมีผู้สูงอายุจาก 9 อำเภอในจังหวัดพิษณุโลกร่วมกิจกรรม 1,000 คนเลยนะคะก็กิจกรรมในวันนั้นก็จะมีการให้ความรู้นะคะในการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการทางสังคมในทางเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพของตนเองแล้วก็ถ่ายทอดไปยังเครือข่ายผู้สูงอายุในพื้นที่ของตนเองได้นะคะก็มีวิทยากรจากหลายๆพื้นที่มาให้ความรู้นะคะ
ค่ะ
ก็วันนั้นก็จะมีทั้งเรื่องบัตรทองนะคะที่มาให้ความรู้กับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสีสันกิจกรรมต่างๆนะคะเป็นการแสดงของผู้สูงอายุในพื้นที่ต่างๆที่ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาโชว์กันเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆหลังจากนั้นค่ะมีการอบรมบรรยายให้ความรู้และการแสดงของผู้สูงอายุแล้วก็มาถึงช่วงของการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่านะเป็นบุคคลที่น่าเลื่อมใสเลยผู้สูงอายุนะคะนำทุกๆท่านนะจากทุกๆอำเภอมารวมกันตรงนี้พวกเรานะคะชาวคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่ไปวันนั้นก็ได้ไปร่วมกันรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุให้ท่านได้ให้พรกับพวกเรานะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย
ค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนานะคะก็นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการลูกจ้างประจำเนี่ยร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนอกจากเป็นวันประเพณีสงกรานต์นะคะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะคะ
ค่ะในช่วงสงกรานต์นะคะภารกิจของอบจ.พิษณุโลกของเราก็มีค่ะในวันที่ 14 เมษายนนะคะนายชินนะโคชนินเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบการดำเนินงานในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะถ้าท่านใด ที่เดินทางผ่านไปในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นหลักหรือเส้นรอง ก็จะมีหน่วยบริการประชาชนเหล่านี้แหละค่ะ ตั้งอยู่แทบทุกจุดทุกตำบลเลยนะคะ เพื่อหวังว่าจะเป็นจุดที่คอยสังเกตแล้วก็ให้บริการพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมา
อืม
หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องของเหตุด่วนฉุกเฉินในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
ค่ะนะคะในวันนั้นนะคะท่านเลขานุการก็ไปที่ด่านตรวจป้อมท่างามหมู่ 2 ตำบลวัดโบสถ์และด่านตรวจป้อมโป่งแคบ้านโป่งแคหมู่ 10 ตำบลคันโชงนะคะก็ไปติดตามการดำเนินการรณรงค์ป้องกันแล้วก็ช่วยกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ค่ะก็อบจ.พิษณุโลกของเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับมอบหมายนะคะให้เป็นคณะทำงานตรวจติดตามการดำเนินงานรณรงค์และป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์เหมือนกับหน่วยงานอื่นๆค่ะที่เป็นหน่วยงานราชการนะคะเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปเป็นตั้งจุดเองจุดบริการก็จะเป็นตั้งแต่อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้สารวัตรกำนันอะไรแบบนี้นะคะในท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ส่วนราชการใหญ่ๆก็จะเป็นหน่วยที่ลงไปสนับสนุนไม่ว่าจะนำน้ำดื่มนะคะผ้าเย็น อุปกรณ์ต่างๆลงไปสนับสนุนให้ความช่วยเหลือการดำเนินงานเพราะว่าคนเหล่านี้เขาเป็นผู้ที่เสียสละนะ
ค่ะ
ในวันหยุดที่เป็นเทศกาลที่หลายๆคนนะได้ออกไปลื่นเริงได้เล่นน้ำแต่ว่าบุคลากรเหล่านี้ค่ะเขาจะต้องอยู่ประจำจุดนั่งในเต็นท์คอยสังเกตการนะคะแล้วก็คอยให้บริการพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนที่เสียสละในช่วงเทศกาลค่ะ
อา อา ค่ะนะคะมาต่ออีกข่าวหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของการแข่งขันจันทบุรีโอเพ่นนะคะณจังหวัดจันทบุรีโดยโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกรีฑาจันทบุรีโอเพ่น 2023 นะคะรุ่นอายุ 12 14 16 18 ปีและรุ่นประชาชนทั่วไปณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ 6-9 เมษายนนะคะซึ่งนักเรียนโรงเรียนกีฬาของเราก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ 4 เหรียญทอง 4 เหรียญเงินและ 2 เหรียญทองแดงค่ะ
ค่ะประเภทกีฬากรีฑานะคะที่คว้าเหรียญรางวัลมาได้มีประเภทขว้างค้อนหญิงค่ะรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีเราได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะจากนางสาววิไลวรรณพึ่งระออค่ะสถิติเขาบอกว่าทำไว้ 39.35 เมตรค่ะประเภทขว้างค้อนหญิงอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชนะเลิศอันดับ 1 เช่นเดียวกันค่ะจากนางสาวชาลิสาแก้ววิไลสถิติ 38.26 เมตร และขว้างค้อนชายนะคะ ก็ได้เหรียญรางวัลเช่นเดียวกัน จากรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ชนะเลิศอันดับที่ 1 จากเด็กชายวรวุฒิบัวศรีสถิติ 40.39 เมตรอ๋อสถิติดีด้วย
มาดูประเภทวิ่งบ้างค่ะ วิ่ง 3,000 เมตรชายไกลนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ชนะเลิศลำดับที่ 1 นายพสุมนชัยฤทธิ์สถิติ 9.51.150 น่ะ นาทีเป็นเขาใส่เสี้ยววินาทีมาเลยทีเดียว
ใช
คือน้อ่ งก็วิ่งกันได้เร็วนะคะ ต่อไปเป็นประเภทกระโดดไกลชายนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะเป็นรองชนะเลิศอันดับ 1 นายต้นหนาวชาวังค่ะ สถิติ 6.58 เมตรนะคะ
ค่ะ ประเภทเขย่งก้าวกระโดดชายนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากนายต้นหนาวชาววังคนเดิมนี่แหละค่ะ สถิติ 12.68 เมตรค่ะ และกีฬาประเภทวิ่ง 300 เมตรชายรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีนะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จากเด็กชายพีรบูลเอกกลาง สถิติ 41.04 วินาทีค่ะ
ค่ะประเภทพุ่งแหลนหญิงนะคะ อายุไม่เกิน 16 ปี ได้รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 จากนางสาวจิรัชยาชาวสกลนะคะ สถิติ 28.97 เมตรค่ะ ประเภทวิ่ง 800 เมตรชายนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รองชนะเลิศลำดับที่ 2 นายพสุมนชัยฤทธิ์สถิตินะคะอุ้ย2 นาทีเองนะ
2 นาทีนิดๆเอง
ค่ะ แล้วก็ ประเภทวิ่ง
5,000 เมตร
5,000 เมตรชายนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ รองชนะเลิศลำดับที่ 2 นายพสุมนชัยฤทธิ์คนนี้ลงหลายรายการ
ค่ะ
แล้วก็ได้ลำดับสถิติที่ดีมาหลายรายการเลยนะคะ
สถิติ
ต่อไปเป็นวิ่ง
ค่ะ
100 เมตรนะคะ รุ่นประชาชนชายลำดับที่ 4 นายณัฐวุฒิรอดสั้นสถิติ 11.558 วินาทีนะคะ ประเภทวิ่ง
ค่ะ
200 เมตร รุ่นประชาชนชายลำดับที่ 6 นายณัฐวุฒิรอดสั้น สถิติ 23.007 วินาทีนะคะ
ค่ะ
ประเภทพุ่งแหลนชายรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ลำดับที่ 4 นายกฤษดา ดอกดินสถิติ 37.86 เมตร และประเภทวิ่ง 200 เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เด็กชายชาญวิทย์มั่นฤทธิ์สถิติ 24.370 วินาทีค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันและได้รับเหรียญรางวัลมา แต่น้องๆคนไหนที่ไปแล้วก็ครั้งนี้ยังไม่ได้รับเหรียญรางวัลไม่เป็นไรกลับมาฝึกฝนใหม่ การแข่งขันอื่นๆยังรออยู่ให้น้องๆได้ไปพิสูจน์ความสามารถแล้วก็ฝีมือของตนเองค่ะ
ค่ะนะคะมา อีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นเรื่องของการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบและวันเวลาสถานที่สอบคัดเลือกพนักงานจ้างนะคะ ก่อนหน้านี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้ประกาศรับสรรหาและเลือกสรรพนักงานจ้างนะคะ ผู้ที่มาสมัครตอนนี้ก็มีประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบออกมาแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดวันสอบกันได้นะคะ โดยเขาตอนนั้นเราเปิดรับ 16 ตำแหน่ง 47 อัตรานะคะ ก็ได้มีการกำหนดวันเวลาและสถานที่สอบกันมาแล้วนะคะสำหรับพนักงานจ้างตามภารกิจประเภทผู้มีคุณวุฒินะคะตำแหน่งผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ครูอาสาพัฒนาการกีฬา ผู้ช่วยเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัสดุ ผู้ช่วยนายช่างโยธา ผู้ช่วยนายช่างเขียนแบบ ผู้ช่วยนายช่างไฟฟ้า ผู้ช่วยนายช่างเครื่องกล จะมีการสอบข้อเขียนในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ณ อาคารบึงราชนกภายในพื้นที่สวนสาธารณะบึงราชนก ตำบลวังทอง อำเภอวังทองนะคะ ช่วงเช้า 9:30 น.จนถึง 12 น.จะเป็นการสอบภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป ส่วนช่วงบ่าย 13 น.จนถึง 15:30 น.จะเป็นการสอบภาคขอความรู้ความสามารถเฉพาะสำหรับตำแหน่งค่ะ
ค่ะในส่วนของพนักงานจ้างตามภารกิจประเภทผู้มีทักษะและพนักงานจ้างทั่วไปจะมีเฉพาะการสอบปฏิบัติเท่านั้นนะคะสถานที่สอบนะก็จะมีในส่วนของพื้นที่บึงราชนกทั้งหมดเลยค่ะก็จะสอบเฉพาะปฏิบัตินะในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคมค่ะก็ให้ทุกท่านนะคะที่ดูประกาศรายชื่อแล้วมีสิทธิ์เข้าไปสอบไปดูรายละเอียดสถานที่สอบวันเวลาแล้วก็ข้อระเบียบกันให้ดีส่วนมากนะคะเขาจะกำหนดว่าให้ท่านนั้นมารายงานตัวก่อนถึงเวลาสอบประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันต้องเตรียมดูตรวจเรื่องของเอกสารการรายงานตัวต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้เข้าไปดูรายละเอียดให้ดีการแต่งกายสวมชุดสุภาพแบบตามธรรมเนียมปฏิบัตินะคะไม่สวมรองเท้าแตะกางเกงยีนกางเกงขาสั้นเหล่านี้นะคะท่านใดที่ต้องเข้าไปดูรายละเอียดย้ำอีกครั้งให้เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกหากสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะให้โทรไปได้ที่กองการเจ้าหน้าที่ฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้งหมายเลขโทรศัพท์ 055-987-718-20 ต่อไปที่ 428 ติดต่อได้ในช่วงของวันและเวลาราชการเท่านั้นค่ะให้ทุกท่านนะคะได้เข้าไปเช็ครายละเอียดให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการที่จะเดินทางมาสอบเพราะว่าบางท่าน ที่พักกับสถานที่สอบที่บึงราชนกเนี่ยนะคะค่อนข้างจะไกลถ้าหากปุบปับแล้วท่านเตรียมเอกสารหรือรายละเอียดใดๆมาไม่ครบอาจจะต้องเสียเวลาในการเดินทางกลับไปที่บ้านแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ศึกษาเส้นทางกันให้ดีนะคะวันนั้นก็คือ มีแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีสถานที่สอบคนละอาคารกันนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะสำหรับผู้ที่จะมาสอบในวันนั้นนะคะอ่ะแล้วนี่ก็เป็นภารกิจที่เรารวบรวมกันมาในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆยังมีอีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้ในเพจ Facebook ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ในเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก www.ppao.go.th หรือจะเป็น TikTok นะคะ หรือ Instagram ก็สามารถเลือกติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกาค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ